สโนไวท์ฟื้นแล้วสโนไวท์ฟื้นแล้วสโนไวท์ฟื้นแล้วสโนไวท์สวยจังเลยสโนไวท์สวยจังเลย
นี่สมัยเหรอพี่ศิลป์
ใช่อะสิ
เทอมที่แล้วสอบซ่อมตั้ง3วิชายังไม่เข็ดอีกเหรอ ถ้าเทอมนี้ทำคะแนนได้ไม่ดีอีกนะอาจารย์ช่วยอะไรคุณไม่ได้แล้วนะ
เฮ้ย ตำรามึงเชื่อถือได้จริงเหรอในศพนี่มันก็ไม่มีญาติอยู่แล้วอะ แถมอาทิตย์หน้าก็เผาแล้วด้วย
รู้สึกผิดไหมผลการสอบของลูกอะแย่มาก
พ่อสอบได้นะลูกนะ
ผมไม่ได้ตาฝาด ผีนี่มันเฮี้ยนจริงพี่ พี่เองก็ระวังเหมือนกันเถอะ ระวังจะโดนเองมั่ง
เฮ้ย มันไม่ใช่อุบัติเหตุนะโอ
นี่มีคนทำร้ายก๊อฟเหรอ
ในก๊อฟบอกมาดิว่าใครทำอ่ะ
มีผีตามฆ่าผมจริงๆนะโอ
ถ้าฉันคิดจะมีแฟนนะ จะไม่หาคนที่หล่อกว่าแกไม่ดีกว่าหรอ
เฮ้ย ไป ออกไปเลย